สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านกลับมาพบท่านผู้ฟังในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้กันเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณวิศักดิ์ครับ
ครับ
วันนี้วันพฤหัสนะครับอย่าลืมว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดราชการ
ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ฟังที่จะไปต่างจังหวัดเผื่อจะไปพักผ่อนกันไปเที่ยวกัน
อ๋อหยุดสามวันนี่ครับ
อ่าหยุดสามวันฮะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเอ่อไปใช้เส้นทางคมนาคมแล้วท่านจะไม่ทราบว่าการจราจรมันอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะ
ครับ อืม
เอ่อเส้นทางวงแหวนรอบนอก
ครับ
รอบนอกนี่งงไหมไม่งงนะ
อ่าไม่งงครับ
สายสายเจ็ดสายเก้าอ่ะเอางี้ดีกว่าง่ายๆนะครับสายที่จะมุ่งหน้าไปบางปะอินเนี่ยท่านผู้ฟังถ้าเลี่ยงได้นะครับถ้าเลี่ยงได้นะครับพยายาม
ครับครับครับ
ถ้าท่านจะมุ่งหน้าไปบางปะอินพยายามที่จะเข้าสู่ถนนวงแหวนให้มันเลยจากช่วงรามอินทราไปนิดหนึ่ง
อ๋อมีการก่อสร้างอยู่เหรอครับ
ถ้า เออไม่ใช่ฮะคือมันจะติด
อ๋อรถติดเป็นปกติใช่ไหมครับช่วง
อ่า เป็นเป็นปกติเขาวัดปกติมันติดอยู่แล้ว
เป็นปกติของของปกติ
<laughs> ใช่ถ้าแล้วถ้าเราไปเติมเข้าไปอีกเนี่ยมันจะติด
<laughs> ครับ
คือถ้าเกิดเลี่ยงได้เนี่ยถ้าไปขึ้นช่วงเอ่อรามอินทรา นะฮะขาออกเลยเอ่อกมแปดมาภาษาโบราณมากแล้วกมแปดเนี่ย
ครับ อ๋อกมแปดนะครับ
คนปัจจุบันก็พูดเป็นซอยละ
ผมผมทัน
ทัน
<laughs> ทันครับ
<laughs> รามอินทรากมแปด
ครับ
เลยมาปุ๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปมันจะค่อยยังชั่วหน่อย นะครับแล้วก็อาจจะไปติดตรงลำลูกกาอีกนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ไม่มากเท่ารามอินทรา
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยท่านใช้เส้นทางเอ่อไปลงที่แยก อะไรล่ะไม่ใช่แยกอ่ะเป็นเป็นจตุโชติอะไรก็ได้ซึ่งอนาคตข้างหน้าเนี่ยเส้นทางนี้เขาจะต่อเชื่อมเป็นทางพิเศษไปจังหวัดนครนายก
อ๋อครับอืม
แล้วก็ไปออกจังหวัดสระบุรี
ครับ
ไปเชื่อมโคราช
โอ้ดีครับแหมครับคล่องตัวขึ้น
อ่าอนาคตข้างหน้านะฮะอนาคตข้างหน้า ครับแต่ว่าณวันนี้ท่านต้องใช้เส้นนี้ไปก่อนหรือไม่อย่างนั้นถ้าเลี่ยงได้นะครับเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือสามศูนย์สี่ตรวจเช็คก่อน
ครับ
ช่วง อำเภอ เอ่อปักธงชัยคุณอภิศักดิ์
อืมอ๋อที่น้ำท่วมเหรอครับ
อ่าน้ำท่วมมันน่าจะเบาแล้วล่ะเพียงแต่ว่าการสัญจรอาจจะไม่สะดวกเหมือนกับปกติเท่าที่ควร
ครับ ก็อาจจะซ่อมแซมถนนกันใช่ไหมครับอ่าเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับสายอื่นไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับตรวจสอบก่อนตรวจสอบก่อนนะฮะ
ครับแล้วก็อย่าลืมเสื้อกันหนาวไปด้วยเพราะว่าวันนี้ประกาศเข้าหน้าหนาวแล้ว
อ๋อใช่อย่าเป็นทางการนะ
ครับ ธนาคารออมสินครับนำนวัตกรรมทางการเงินนะครับครบวงจรเลยนะครับก็ร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบ ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้เริ่มแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ตุลาคมพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับหน้าอาคาร Challenger หนึ่งถึงสอง Impact เมืองทองธานีโดยก็มีรูปแบบของการจัดบูธที่สะท้อนความเป็นตัวตนของธนาคารออมสิน จี เอส บี Social Bank ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม สำหรับปีนี้นะครับธนาคารออมสินก็ได้นำเสนอเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับโดยมีระยะเวลาการฝากอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดวันอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นแบบขั้นบันได Step Up เฉลี่ยนะครับร้อยละสามต่อปีโดยผู้ฝากสามารถรับใบจองสิทธิ์ภายในงานทั้งสี่วันได้นะครับรวม หนึ่งพันสี่ร้อย สิทธิ์นอกจากนี้นะครับยังนำเสนอสินเชื่อเคหะด้วยอัตราดอกเบี้ยปีแรกนะครับคงที่ร้อยละศูนย์นะครับปีแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีนะครับอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสองห้า และก็ยังมีสินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Smooth Beach ซึ่งเป็นสินเชื่อเพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรหรือว่าเพื่อไถ่ถอนจากสถาบันการเงินอื่น ธนาคารออมสินนะครับ ให้เงินกู้ทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาววงเงินกู้ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทสูงสุดคือไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทโดยคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับปีที่หนึ่งถึงปีที่สองอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปีนอกจากนี้นะครับยังมีบริการทางการเงินกิจกรรมมากมายด้วยกันนะครับพบกันได้นะครับที่บูธของธนาคารออมสินนะครับวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้และก็วันอาทิตย์ด้วยนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสอง Impact เมืองทองธานีไปร่วมงานกันให้ได้เลยนะครับ ส่วนทั้งสองช่วงของรายการในวันนี้นะครับ ช่วงแรกครับเจาะเศรษฐกิจวันนี้คุยกันนะครับเรื่องของสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับจะยกระดับ ผ้าท้องถิ่นสี่จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับในการสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยนะครับจะคุยเรื่องนี้กับดร.ชาญชัยสิริเกษมเลิศผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินรู้ออมโดยธนาคารออมสินสัปดาห์นี้นะครับนำเรื่องของเทคนิคของการออมเพื่ออนาคตนะครับแล้วก็การให้คำแนะนำแก่สมาชิกกบข.ในการออมเพิ่มด้วยนะครับเพื่อให้หลังจากที่เกษียณแล้วนะครับยังมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย คุยเรื่องนี้กับดร.ศรีกัญญายาทิพย์เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบข.นะครับช่วงที่สองของรายการในวันนี้นะครับเป็นสองช่วงของรายการครับ ส่วนผู้โชคดีสองท่านนะครับ วันนี้ท่านแรกนะครับคุณพัฒนาสว่างเดือนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับท่านที่สองคือคุณฉลองเกียรติผันเฉยจากจังหวัดสระบุรี รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านของเรานะครับวันนี้ก็เตรียมกระปุกออมสินเป็นแบบต่อยอดการออมสองรางวัลนะครับแก่ผู้ฟังที่ตอบคำถามส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบ โดยอัตราดอกเบี้ยปีแรกคงที่นะครับที่ร้อยละศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับปีแรกนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับในปีแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ร้อยละศูนย์นะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับสามปีก็จะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสองห้า นะครับสามปีอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสองห้า นะครับปีแรกนะครับจำนะครับปีแรกอยู่ที่คงที่เลยนะครับร้อยละศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ คำถามครับ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบ ถามว่าอัตราดอกเบี้ยปีแรกถามปีแรกนะครับไม่ถามเฉลี่ยสามปีนะครับถามปีแรกอัตราดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ครับ อัตราดอกเบี้ยปีแรกอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ครับ ส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือจะตอบผ่านทาง Facebook Live ก็พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ ทางรายการก็จะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวนะครับสุ่มอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไป ส่วนแก้วชวนหลังครับในรายการเพิ่มช่องทาง รับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและชมย้อนหลังได้เลยนะครับและที่พิเศษกับผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการยกระดับผ้าท้องถิ่น สี่ จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศไปพูดคุยกับคุณชาญชัยสิริเกษมเลิศผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชาญชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็แนวคิดของเราในการยกระดับผ้าท้องถิ่นที่ว่านี้เป็นยังไงครับคุณชาญชัยครับ
ครับก็คือจริงๆแล้วผ้าไทยเนี่ยฮะซึ่งส่วนใหญ่ในภาคอีสานสี่จังหวัดนี้ก็จะออกเป็นผ้ามัดหมี่เนี่ย
ครับ
เป็นผ้าที่มีอัตลักษณ์แล้วก็มี ความคิดสร้างสรรค์มาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาที่เราพบก็คือว่าตอนนี้ตลาด ผู้ซื้อเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำรูปแบบเดิมเนี่ยมันจะเกิดเป็นสินค้าคงเหลือก็คือเป็นสต็อก นะฮะเราก็มองว่าทำยังไงให้ ผ้าท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะไปตอบโจทย์
ครับ
ผู้ใช้ในปัจจุบันนะฮะซึ่งต้องยอมรับว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปแล้วไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไป อายุคนที่ใช้ผ้าไทยตอนนี้ก็มี คนที่อายุน้อยลงเข้ามาสนใจอะไรต่ออะไรนะฮะก็เลยมองว่า
ครับ
ถ้าเรา มีแนวคิดนี้เนี่ยเราควรจะต้องเอาตลาดเนี่ยมาเป็นตัวตั้งเพื่อที่จะ
อืม
ยกระดับผ้าของเราเนี่ยให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยสามารถที่จะ แข่งขันได้แล้วก็สามารถที่จะ ผลิตแล้วก็ขายได้เป็น
ครับ
ครับ
ครับคือเพิ่มยอดขายเพื่อก็เพิ่มปริมาณการผลิตทำนองนั้นนะฮะ
ใช่ฮะ
อืมครับ
ทีนี้แนวแนวคิดในการยกระดับเนี่ยคือเราไม่ได้ทิ้งวัฒนธรรมไทยนะฮะเราก็ยังมี
โอ้อันนี้สำคัญเลยอืม
ฮะเรายังมีกลิ่นอายของการทำผ้ามัดหมี่ซึ่งเป็นเทคนิคซึ่งต้องอนุรักษ์นะครับแต่ว่ารูปแบบนะฮะของการมัดเนี่ยเราจะปรับให้มันเป็นลวดลายที่ร่วมสมัยมากขึ้นนะฮะซึ่งผมเรียนว่า
ครับ ครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติก็จะมีการ ใช้สีย้อมธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็ลวดลายของการมัดฮะเรื่องกรีนลวดลายการมัดก็จะเป็นลวดลายที่ไม่ซับซ้อนเกินไปเวลาเขามาใส่ไปออฟฟิศไปเที่ยววันหยุดอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะดูไม่มีอายุมากเกินไปนะฮะ
อืมกรีนนะฮะ ครับ อืม
แล้วก็แน่นอนเรื่อง บี ซี จี ก็คือเราพยายามจะมีกระบวนการผลิตที่ใช้เส้นใยธรรมชาติเราก็มีการผสม ผ้าไหมเนี่ยกับ เส้นใยสับปะรดเส้นใยบัวหลวงเส้นใย อะไรที่มันเป็นกิมมิคของท้องถิ่นนะฮะซึ่งจะทำให้ผ้าท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
น่าสนใจมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นการตัดเย็บที่เป็น
อืม
pattern ที่ร่วมสมัย นะฮะเราจะจะเห็นปัญหาบ่อยๆก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยจะมีคนซื้อผ้าแล้วก็ไปตัดเอง
ใช่ครับ
นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เขาอยากได้เป็นเขาเรียก ready to wear ก็คือสำเร็จรูป
สำเร็จรูปฮะ
นะฮะแล้วก็มี pattern ที่ ใส่แล้วดูอายุน้อยลงอะไรต่ออะไรนะฮะก็เข้าไปช่วยได้ครับผม
อือฮึ ครับ อืมเป็นการเสริมไหมฮะเพราะว่าคนที่ยังยังชอบแบบเดิมก็ยังมีอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณชัย
อ๋ออันนั้นเราแน่นอนตลาดนั้นเนี่ยเรา maintain ไว้นะครับตลาดนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับครับครับต้องเอาไว้เลยนะฮะ
มีอยู่แน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เรามองว่าต้องอนุรักษ์นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
มันต้องเป็น double track ก็คือว่าอีก track หนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องตอบโจทย์คนรุ่นใหม่
อืมอืม
อย่างก็คือสวมใส่แล้วเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะฮะไม่ต้อง
ครับ
เอ่อดูแลยากอะไรอย่างอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตลาดแคบครับ
อ่าครับเอาไปหมดอือฮึ
ซึ่งซึ่งก็ ครับปรากฏว่าก็เป็นเป็นแนวคิดที่ที่
เชิญเชิญ
work ก็คือว่า ทำให้การผลิตแล้วก็การจำหน่ายเนี่ยเพิ่มมูลค่าได้สูงขึ้นนะครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้มันเออพูดง่ายคือของเดิมก็มีอยู่แล้วเราพัฒนาถึงจุดนี้ก็ทำไปแต่ว่าของใหม่เราก็ต้องเสริมเข้าไปทำนองนั้นนะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
อืมครับแล้ววิธีการดำเนินการนี่ยากไหมในการที่จะไปบอกชาวบ้านเขา
ฮะ คือเราเราลงไปเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆ tailor-made ก็คือเราลงไปดูแต่ละจังหวัดนะฮะในโครงการนี้มันจะมีขอนแก่น
ครับ
นครราชสีมาสุรินทร์แล้วก็สกลนครซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีความโดดเด่นที่แตกต่างกันนะฮะผมยกตัวอย่างที่หลายคนอาจจะ
ครับ อือหือ
รู้รู้จักอยู่ก็คืออย่างสกล
สี่จังหวัดนี้สุดยอดแล้วนะ
ใช่ฮะสุดยอดของผ้าไหมจริงๆ
<laughs> ใช่ใช่
อย่างสกลนครเนี่ยมันจะเป็นย้อมครามซะส่วนใหญ่
ครับ ยอมคลามอืมใช่
นะฮะเราก็ต้องดึงอัตลักษณ์นี้ขึ้นมาคอลเลกชันของสกลเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นการย้อมครามซึ่งเป็นการย้อมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ส่วนขอนแก่นเนี่ยเขาจะเป็นผ้ามัดหมี่เราก็ไปดึงอัตลักษณ์ดอกคูณเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเนี่ยเอามาทำเป็นลวดลายมัดหมี่ที่ร่วมสมัย
ครับ อืม ครับ
นะครับนครราชสีมาก็จะมีเขาใหญ่ซึ่งเป็นไฮไลท์เนี่ยเราก็
อ่าเขาใหญ่
ทำให้คอลเลกชันออกมาเป็น ลักษณะของน้ำตกใบไม้ผีเสื้อนะฮะเป็น
อ๋อ
ลวดลายบนผ้าไหมซึ่ง ตัวตัวของนครราชสีมาได้รับการตอบรับดีที่สุดเลยก็คือว่า
เหรอครับอืม
มันมันดูร่วมสมัยแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจับต้องง่าย
เข้าใจง่ายกว่า
นะฮะ เข้าใจง่ายแล้วก็การท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์อะไรเนี้ยมันก็ทำให้
อืม
เดี๋ยวนี้ทุกท่านก็จะเห็นอยู่นะฮะถ่ายรูปลง
ครับ
Facebook ลงอะไรต่ออะไร เขาก็อยากจะได้เสื้อผ้าที่ดูแล้วใส่แล้วเหมือนกับรักธรรมชาติอะไรต่ออะไรนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ส่วนสุรินทร์นี้ต้องยอมรับว่าเป็นผ้าไหมที่ ประกวดทีไรชนะทุกทีก็คือว่ามีลวดลายที่สวยงามมากนะครับเราก็
ใช่
เอาอัตลักษณ์ของเรื่องของเครื่องเงินของสุรินทร์เนี่ยเอามาเอาลวดลายตรงนั้นมา apply แล้วก็ออกมาเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับ
อืม
ก็เรียกว่าสี่คอลเลกชันนี้ไม่มีใครยอมใครก็คือออกมาแล้วโดดเด่น นะฮะผมก็เลยมองว่าการที่เราพัฒนา โดยใช้อัตลักษณ์ของท้องถิ่นเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องแข่งราคากัน
ครับ
นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะขายได้ยาวๆไม่ต้อง กังวลเรื่องของว่าผลิตแล้วไม่มีผู้ซื้อซึ่งอันนี้เป็นเป็นปัญหาที่ผ่านมานะครับ
ครับ อ๋อครับอย่างนี้ต้องจะเป็นต้องใส่ story ลงไปด้วยไหมฮะในแต่ละพื้นที่เนี่ย
ใช่จริงๆเป็นเรื่องนั้นเลยเพราะว่าถ้าดูจาก
สำคัญเลยไหมฮะ
การเล่าเรื่องเนี่ยมันจะทำให้มูลค่ามันเกิดขึ้นนะฮะเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะผู้บริโภคคนรุ่นใหม่เนี่ยผมก็แปลกใจนะฮะเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของที่มาที่ไปเรื่องสตอรี่เรื่องระบบการผลิตนะฮะแล้วเขาก็ยินดีที่จะจ่ายให้กับ
ครับ อื ม
การทำที่
ค่า story นะฮะ
เรียกว่า ใช่อันนี้อันนี้
ภาษาชาวบ้าน
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องยอมรับ
<laughs> ครับ
เป็นทางที่เราเห็นอยู่แล้วเราก็คิดว่าถ้าไปทางเนี้ย ผ้าทุกจังหวัดขายได้หมด
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่า
แม้อย่างอย่างจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดอินเทอร์เน็ตดูคำว่าขวาวสินรินทร์อ่านว่าขวาวใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นลวดลายผ้าเครื่องเงินลายกลีบบัวลายประเกือมโอ้โหแต่ละอย่างนี้ไม่รู้จักเลยอะ
อ่า ใช่มันเป็นลายโบราณแต่ว่าพอเราเอามาใช้เนี่ยเราต้องประยุกต์นิดนึงฮะ
ลายโบราณอืม
อาจจะอาจจะมัดให้ใหญ่ขึ้นหรืออะไรให้มันดูเบาลง
อ๋อ ครับครับครับ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดูเป็นแบบเชิงอนุรักษ์มากเกินไปนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเราก็ได้คุยกับผู้ที่เข้าร่วมโครงการเป็นแม่ๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เขาก็รู้สึกชอบเพราะว่ามันเป็นเอ่อ challenge ใหม่ของเขาที่จะ
อืม
ประยุกต์ลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ลูกหลานก็มามีส่วนร่วมมากขึ้นซึ่งผมมองว่ามันจะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันไปต่อได้
อ่าครับ อืมครับแล้วอย่างนี้ถ้าเราเอาหลักการตลาดนำการผลิตเนี่ยจะมันจะไปยังไงฮะทิศทาง
ก็เราก็ต้องศึกษาตลาดอย่างเอ่อเขาเรียกเอ่อละเอียดเลยว่าความต้องการเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นราคานะฮะ
ครับ ราคา
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนใช้ต่างๆเพราะผมยังเชื่อว่าผ้าไทยเนี่ยเอ่อเราทำเรื่องการพัฒนาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพัฒนาแต่ละคอลเลกชันเนี่ย มันก็มีความใหม่อยู่ตลอดนะฮะ
อืม
โอกาสจะขายได้เรื่อยๆมันก็จะมีมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าไปทีไรก็เห็นผ้าแบบเดิม
เดิมๆอืม
ใช่ มันก็จะทำให้เราซื้อได้ครั้งเดียว
ครับ
นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ข้อมูลการตลาดเนี่ยเราดูได้จากโซเชียลมีเดียว่าทิศทางของผู้บริโภคไปทางไหนนะฮะ
อืม
อันเนี้ยควรจะเป็นอย่างยิ่งเลยเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
นะฮะ ไม่อยากให้ผู้ผลิตเนี่ย เขาทำโดยคิดไปเอง หมายความว่าเอาความชำนาญของตัวเองเป็นตัวตั้ง
อืมเดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเองอะไรทำนองนี้
นะฮะ มัน ใช่ ตรงเนี้ยมันเป็นกับดักของเราที่ว่า
อืม ครับ
ผ้าหลายๆตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นค้างสต็อกนะครับ
อ๋อ
ฮะ
ฮะอย่างนี้ก็ต้องเอาเอาเทคโนโลยีเข้าไปใช้ในการทำตลาดด้วย
ใช่ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่งเรื่องของเทคโนโลยีเราก็รู้อยู่เดี๋ยวนี้มันมีเอ่อเยอะแยะนะครับ แล้วเราก็ประยุกต์ใช้กับ ในเรื่องหาข้อมูลก็ได้
ครับ
หรือว่ามาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิต นะครับ อย่างบางคอลเลกชันเนี่ยผมก็ใช้ digital print
ครับ
พิมพ์ดิจิตอลเนี่ยไปเสริมนะฮะ ก็ทำให้ผ้าไหมเนี่ยดูแปลกตาและร่วมสมัยมากขึ้น นะครับ บางตัวเนี่ยเราก็มีการตกแต่ง ด้วยเคมีหรือว่าสารธรรมชาติที่ช่วยทำให้นุ่ม นะฮะ ทำให้มีกลิ่นหอม นะครับ เอ่อ แล้วก็กันน้ำอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ทำให้การดูแลรักษามันง่ายขึ้นครับ
อืมครับก็จะส่งผลต่อความนิยมด้วยทีนี้อย่างอย่างอย่างอันนี้ผมเข้าใจเองนะครับว่าอย่างกรณีของสี่จังหวัดที่ว่านี้เนี่ยแน่นอนว่าต้นกำเนิดของผ้าแต่ละที่แต่ละที่มันก็ต้องเอ่อให้ออกแบบมาให้สอดคล้องกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ทางวัฒนธรรม
ใช่ ครับ ใช่
ทางอะไรต่อมีอะไรของของพื้นที่ของเขาเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่า
แน่นอน แน่นอน
อ่าอย่างอย่างของสกลนครเขาคงไม่เอาผ้าที่ใส่แล้วมันร้อนมามา
ครับ
<laughs> มาทำ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าอากาศเขาเย็นใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าถ้าเราจะมาพัฒนาหรือว่าไปไป
ถูก
adapt ใช้ในการใส่เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพของแต่ละพื้นที่เนี่ยมันทำได้ไหมฮะคุณชัดชัย
ทำได้ ทำได้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
ทำได้อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าเส้นด้ายที่ใช้
ครับครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ การทอ ทอแน่น ทอเบา หรือว่า
อ๋อเทคนิคอืม
จะเป็นเรื่องการตกแต่งสำเร็จอย่างที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์งานให้มันสอดคล้องกับพื้นที่ ซึ่งอันเนี้ยผม คิดว่าจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเราอยากให้แต่ละที่เนี่ยมีความต่าง
ฮะฮะ ครับ
นะฮะ มันก็จะช่วยทำให้ทุกพื้นที่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง
อืมครับแล้วเรื่องราคา
ราคานี้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่ผมเรียนเนี่ย ผ้ามัดหมี่บางชิ้นมันจะแพงเนื่องจากว่า
ใช่ใช่
หนึ่งอาจจะเป็นไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
แฮนด์เมด อืม
นะฮะ สองอาจจะเป็นการมัดที่ยากซับซ้อน ทีนี้ถ้าตลาดที่ เอ่อ ลงมานิดนึง อยากจะได้ราคาถูกลงเนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะมีการผสมฝ้ายสักหน่อยนึง
อืม
หรือว่ามัดให้มันน้อยลงอย่างเงี้ย
ครับ
มัน มัน มันสามารถจะ
ทำได้เนี่ยทำได้
ประยุกต์ได้ครับซึ่งตอนนี้
อืม
เอ่อ ชาวบ้านหรือว่าแม่ๆที่เข้าร่วมโครงการเขาเข้าใจ
อ๋อ
นะฮะ ว่า เขาเนี่ยจำเป็นต้อง แอพพลาย ต้องประยุกต์ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ครับครับ
นะฮะทำให้เขามีอะไร
ทางเลือกฮะ
ที่สร้างสรรค์มากขึ้นใช่ครับผม
อืมครับแต่ว่าของเดิม
เพราะว่าทุก
อือฮึเชิญนะเชิญเชิญต่อครับคุณชาญชัย
ครับ คือคืออยากจะเรียนว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ท่านก็จะทราบกันดีนะฮะเราต้องยอมรับว่าเอ่อกำลังซื้อมันก็ไม่ได้ว่าสูงนะฮะการใช้แต่ละครั้งมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกใช่ไหมฮะเราก็ต้องดูราคาที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ถ้าราคาของเราสูงมากเนี่ยมันก็จะลำบากครับผม
อืม อืมใช่ทีนี้เอ่อในในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยเราจะลงไปยังไงเพื่อให้เขาเข้าใจ
ครับ
how to หมายถึงว่า
คือคือในโครงการนี้นะฮะเราใช้ดีไซเนอร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น
นะฮะ ครับ
ดีไซเนอร์รุ่นใหม่เนี่ยเข้าไปคลุกคลีนะฮะกับแม่บ้านแล้วก็ผู้ผลิตคุณป้าคุณยายแล้วก็เขาเรียกว่าผสมผสานความคิดกันว่าเรามีแนวคิดแบบนี้วิธีทำก็เป็นแบบนี้เรามาผสมผสานกันมันก็จะออกมาเป็นงานใหม่ๆซึ่งผู้ผลิตเขาก็ชอบเพราะว่าเวลามีคนใหม่เข้าไปในสิ่งแวดล้อมเขาเนี่ยเขาก็จะเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆนะฮะเราคงไม่สามารถแค่ส่งแบบไปให้เขาทอแบบนี้ไม่ใช่
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
มันต้องเป็นการ work ด้วยกันแล้วก็ ดีไซเนอร์ไทยเนี่ยเขาชอบทำงานกับชุมชนนะฮะอันนี้เรียนตรงๆใช่เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาเรียนมาในเชิงทฤษฎีใช่ไหมฮะพอเขาเข้าลงพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเข้าใจ
เลยฮะอ๋อทำไมครับเพราะอะไร อ๋อ เจอของจริง
วิธีผลิตที่แท้จริงใช่แล้วก็อย่างเราไปทำงานในจังหวัดเหล่านี้มันก็อบอุ่นนะฮะมันก็บรรยากาศด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ดีไซเนอร์ซึ่งเป็นศิลปินเนี่ยเขาก็ชอบที่จะทำงาน
ครับ
กับชุมชนครับผม
อ๋อใช่เพราะว่าถ้าถ้าไม่เห็นพื้นที่จริงบางครั้งไอเดียมันก็ไม่ออกมาเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
บางทีอาจจะหยิบเอาเอ่อสิ่งที่ชาวบ้านเขามองว่าก็ก็มีก็มีอยู่แล้วในหมู่บ้านเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าดีไซเนอร์เขาอาจจะมองว่าเป็นเป็นของที่คนภายนอกเนี่ยเขาสนใจอยู่
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ก็หยิบมาประยุกต์ใช้มาในการดีไซน์ในการออกแบบอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ
เราเราคาดหวังยังไงฮะโครงการนี้
ผมก็มองว่าโครงการนี้หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของผ้าไทยผ้าไหมของเราเนี่ยยังมีความร่วมสมัยอยู่นะฮะ
อืมครับ
อันที่สองเนี่ยเราแน่นอนเราอยากเพิ่มยอดขายให้กับชุมชนเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะฮะเราก็คาดหวังว่าการนำเสนอในรูปแบบใหม่เนี่ยมันจะเปิดตลาดใหม่แล้วก็เราก็จะเชื่อมโยงกับตลาดออนไลน์ด้วยนะครับตัวนี้มันจะช่วยทำให้เกิดลูกค้าใหม่เดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นว่าวัยรุ่นหลายคนใช้ผ้าไทยนะ
ครับ ครับ อ่าใช่
ซึ่งซึ่งอันนี้มันก็เป็นตัวกระตุ้นแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือว่าจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะนำเสนอไปที่ตลาดต่างประเทศแต่พอดีมันติดเรื่องโควิด
อืม อ๋อฮะ
ครับผมก็มีการส่งข้อมูลไปที่ต่างประเทศอย่างที่ญี่ปุ่นที่จีนซึ่งเขาก็ชอบมากนะครับ
ครับ ครับ อ๋อเหมาะกับบ้านเขาเลยนี่ใช่ไหมอื
ก็ยัง ใช่เขาก็ชอบผ้าไทยอยู่แล้ว
ม ครับ
ยิ่งถ้าเป็นผ้าไทยประยุกต์เนี่ยเขาก็จะสวมใส่ง่าย
อ๋อ
ก็คาดหวังว่าเราก็ได้มีการทำส่งข้อมูลไปก็หวังว่ามันจะเกิดการออเดอร์ออนไลน์จากต่างประเทศด้วยครับ
ใช่ใช่ คุณชันชัยผมนึกขึ้นได้ว่าที่สกลนครดูเหมือนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไป เอ่อไปเขาเรียกอะไรนะครับไปมีส่วนร่วมใช่ไหมฮะในการผลิตผ้าพวกนี้ด้วยเยอะด้วยนะ
ใช่คือ ใช่ครับในอดีตเนี่ยท่านจะเสด็จทุกปีนะครับแล้วก็จะมีแฟชั่นโชว์ที่
ใช่ไหมฮะอืม โอ้ใช่ใช่
เอ่อตำหนักภูพานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจะรุ่งเรืองมากเลยนะฮะแต่ตอนเนี้ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ยังอยากที่จะผลักดันเพราะว่า
อืม ครับต่อยอดต่อยอด
สกลเป็นอีกจังหวัดหนึ่งใช่ฮะที่ เอ่อต้องเรียนว่าเรื่องผ้าเนี่ยเขาให้เป็นเอ่อสินค้าที่เป็นความโดดเด่นของจังหวัด
ครับ
นะฮะก็ถ้าผู้ใหญ่ในจังหวัดสนับสนุนเนี่ยผมก็มองว่าโอกาสก็มีเยอะแยะเลยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ
อืมครับอ่ะลองดูนะครับใครสนใจอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายต้องทำยังไงฮะ
ก็อยากจะให้เอ่อติดต่อมาที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท นะครับ ไทย เท็กซ์ไทล์ นะครับ ดอท โอ อาร์ จี นะครับผมก็จะช่วย connect ให้กับผู้ผลิตนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะช่วยทำให้ท่านได้อาจจะ เอ่อออกแบบเองหรือว่าดีไซน์ร่วมกับเราก็ได้ครับ
ครับ ครับอ่ะลองดูนะครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณชาญชัยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
คุณชาญชัยสิริเกษมเลิศนะครับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอน่าสนใจนะฮะคุณอภิศักดิ์
ครับ ครับน่าสนใจครับ อืม
เครื่องเงิน ขวาวศินรินทร์
อ๋อ ครับ เป็น
ที่ที่ผมขำนี่ไม่ใช่ผมผมอ่านผิด
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ครับบางคนไปอ่านเขวาไม่ใช่ครับเป็นคำเฉพาะ
อ๋อ ครับครับ
ขวาวศรีนรินทร์เขาบอกว่าเป็นลายหัตถศิลป์โบราณ
ลายหัตถศิลป์โบราณ
โบราณฮะโบราณนะครับผสมเส้นใยฝ้ายร้อยละห้าสิบกับเส้นไหมร้อยละห้าสิบคือเส้นไหมเนี่ยแถบอีสานใต้จะมีชื่อมากคุณอภิศักดิ์
ครับ
ไล่ไปตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเขาจะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมอะไรกันแล้วก็ทำกันเยอะมาก
ครับ
นะฮะแล้วก็มาเนี่ยเอาเอาลวดลายขวาวศรีนรินทร์มาใช้เนี่ยมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจมากเดี๋ยวได้หาโอกาสไปดูสักหน่อยเพราะว่าเข้าใจว่าราคาก็คงจะสมเหตุสมผลนะครับ
อ๋อ ครับ ราคาก็พอเหมาะ
ใช่ครับครับ
นะครับ ก็สี่จังหวัดสะสมให้ครบเลยสี่จังหวัด <laughs> ซื้อ
จริงๆยังมีอีกเยอะ
ครับ ซื้อก็ซื้อเนี่ยครับสี่จังหวัดให้ครบเลยครับนะครับ
ครับเริ่มต้นอย่างนี้ก่อน
เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนครับตามแนวคิดเขานะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปครับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับคุยกันนะครับเรื่องของเทคนิคการออมเงินเพื่ออนาคตนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำให้กับสมาชิกกบขในการออมเพิ่มด้วยนะครับ เพื่อให้หลังจากที่เกษียณแล้วนะครับมีเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้น คุยเรื่องนี้กับดรศรีกัญญายาทิพย์เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขนะครับกบขก็ ช่วงที่สองของรายการในวันนี้นะครับมาฟังกันนะครับ ส่วนกิจกรรมก็วันนี้ทางรายการจัดเตรียมกระปุกออมสินครับต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ตอบถามส่งทาง เอส เอ็ม เอส ครับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลคือธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะ ในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบ โดยอัตราดอกเบี้ยปีแรกนะครับคงที่ที่ร้อยละศูนย์ อัตราดอกเบี้ยปีแรกคงที่ที่ร้อยละศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยพอสามปีนะครับอยู่ที่ร้อยละ สองจุด จุดสองห้า นะครับ สามปีจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสองห้า นะครับจำศูนย์เปอร์เซ็นต์ไว้นะครับคำถามครับ ธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะในงานมหกรรมการเงิน Money Expo สองพันยี่สิบ ถามว่าอัตราดอกเบี้ยปีแรกถามปีแรกนะครับอัตราดอกเบี้ยปีแรกคงที่อยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ครับอัตราดอกเบี้ยปีแรกคงที่อยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือทาง Facebook Live นี่ก็พิมพ์คำตอบส่งมาที่เพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับสองรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวนะครับสุ่มอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการก็จะติดต่อกลับไปส่วนการช่วงหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมเบื้องหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมเบื้องหลังกันได้เลยนะครับและที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดรายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับและช่วงนี้เราพักกันในการการสักครู่ครับ